ชีวิตโดยความเป็นชีวิตแบบนี้ เราจะไม่ถือเอาว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นส่วนร่างกายเนี่ยส่วนร่างกาย ที่มันตั้งอยู่เพื่อให้เพื่อให้ความรู้สึกได้ตั้งอยู่ เข้าใจไหม คือมันตั้งอยู่เนี่ยเพื่อเพื่อรอรับความรู้สึกแค่นั้นแหละ หรือเพื่อรอรับอารมณ์เนี่ยแล้วแล้วเมื่ออารมณ์กระทบกับร่างกายเนี่ยความรู้สึกก็ปรากฏ ร่างกายตั้งอยู่รอรับความเย็นเนี่ยความเย็นอยู่ข้างนอกใช่ไหมล่ะเนี่ยคือสภาพแวดล้อมตอนนี้เขาเรียกว่าความเย็น ร่างกายตั้งอยู่เนี่ยกระทบกับความเย็น ความรู้สึกเขาเรียกว่ากายเย็นเนี่ยนะกายได้เย็นเนี่ย คือความรู้สึก ความเย็นคือความเย็นนะร่างกายคือร่างกายแต่เพราะความเย็นเนี่ยกระทบกับร่างกาย เขาเรียกว่ากินอารมณ์ซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าเวทนา เขาเรียกว่าความรู้สึกนะความรู้สึก ส่วนนี้จะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเฉยๆก็ตามแล้วแต่เฉพาะบุคคลแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน สร้างสุขให้กับร่างกายของใครก็เป็นสุขเวทนา สร้างทุกข์ให้กับใครก็เป็นทุกขเวทนา สร้าง ความเฉยๆคือจะสุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่ใช่ก็เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนาสำหรับบุคคลนั้น ไม่ได้เกี่ยว นะไม่ได้เกี่ยวกันเป็นของใครของมัน ทีนี้เนี่ยคือส่วนส่วนหนึ่งของร่างกาย ความรู้สึกนั่นเนี่ย ร่างกายก็ตั้งอยู่เนี่ยรอรับอารมณ์ความรู้สึกก็ปรากฏ พอมีความรู้สึกย่อมมีการหมายเนี่ยหมาย ที่เราจำได้ว่าอย่างนี้คือร่างกายอย่างนี้คือความรู้สึกอย่างนี้คือความเย็นอย่างนี้คือความหนาว เพราะว่าความจำได้หมายรู้นี่แหละเป็นตัวเป็นตัวบอกนะ เป็นตัวให้ความหมายได้ว่านี้เย็นแบบนี้เย็น ถ้าคนไม่เคยเจอความเย็นเลยนี่ อย่างเช่นถ้าใครไม่ไม่เคยไปเจอหิมะเอาไม่เจอไม่เคยเจอหิมะ พอไปไปเมืองที่มีหิมะก็ทำการหมายไว้แล้วทีนี้ ว่าหิมะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย กำหนดหมาย หมายในครั้งแรกส่วนบุคคลผู้เคยเจอแล้วก็จะมีแค่การจำได้ว่าอย่างนี้คือความเย็นอย่างนี้คือหิมะตกอะไรประมาณนี้ อย่างนี้คืออากาศเย็นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าจำได้หมายรู้ ทีนี้ความจำได้หมายรู้อย่างเงี้ยสร้างกระบวนการ จะมีกระบวนการเปรียบเทียบ คือระหว่างอย่างเช่นเปรียบเทียบเพื่อให้รู้ว่าอย่างนี้เย็น นะ จะมีกระบวนการให้ควรไปตามคือตามสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริงในขณะนั้นน่ะ ว่าอย่างนี้อารมณ์แบบนี้อย่างนี้กระทบกับกายกระทบกับแขนกระทบกับขาอย่างนี้ เอาสิ่งเหล่านี้น่ะเอาเอาสิ่งที่เรียกว่าจำได้หมายรู้เอาสิ่งที่เรียกว่าร่างกายเอาสิ่งที่เรียกความรู้สึกเราเนี่ย มา มาปรุง เข้าใจไหมคือมาประมวลผลน่ะอยู่ในจิตเราน่ะการประมวลผลของสิ่งเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าความคิด ความนึกคิดปรุงแต่งนะเขาเรียกว่าความนึกคิดปรุงแต่ง ความนึกคิดปรุงแต่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิต ใช่ไหมเป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตทีนี้ ความรู้อารมณ์อันเป็นการรู้แจ้งตั้งแต่แรกเนี่ยคือรู้แจ้งด้วยกาย รู้ได้ยังไง ถ้าไม่มีความรู้แจ้งตัวนี้เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเย็นเป็นแบบนี้ร่างกายเป็นแบบนี้ ไม่สามารถรู้ได้ว่าความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกเย็นเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย ความที่ว่ามันแจ้งออกมาอย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่าความรู้อารมณ์ทางกาย เนี่ยคือชีวิต